บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนเรศวร มุ่งมั่นพัฒนา Soft Skills ของนิสิตระดับบัณฑิตศึกษา ให้ถึงพร้อมด้วยทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และปลูกฝังการใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดชีวิต หน่วย Soft Skill Unit หรือ SSU เล็งเห็นว่า Soft Skills เป็นทักษะการใช้ชีวิตที่จำเป็นสำหรับคนทุกช่วงวัย ทั้งกับนิสิตบัณฑิตศึกษา และกับคนไฟแรงอย่างชาวบัณฑิตวิทยาลัย เราจึงขอนำเสนอ สี่ skill soft soft เพื่อชีวิตดีๆ ของชาวบัณฑิตวิทยาลัย skill ที่ หนึ่ง English Communication การสื่อสารภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล คนที่รู้ภาษาอังกฤษ นอกจากจะสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้แล้ว ยังสามารถสืบค้นข้อมูลเพื่อเพิ่มพูนความรู้ หาคำตอบ และวิธีแก้ปัญหาต่างๆ จากแหล่งข้อมูลมหาศาลทั่วโลก โดยไม่จำกัดอยู่เพียงข้อมูลที่ถูกบันทึกหรือแปลเป็นภาษาไทยเท่านั้น ภาษาอังกฤษจึงเป็นใบเบิกทางสู่ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และความสำเร็จในการเรียน การใช้ชีวิต และหน้าที่การงาน บัณฑิตวิทยาลัยของเรามีบริการ English Lab ที่มีผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ ช่วยพัฒนา skill การสื่อสารภาษาอังกฤษของพวกเราได้ ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาใช้บริการกันเยอะๆ นะคะ skill ที่ สอง Time Management การจัดการเวลา ในช่วงเวลาที่ผู้คนตกงานกันทั่วโลก จากภาวะเศรษฐกิจถดถอย พวกเราโชคดีมากที่ยังมีงานทำกันล้นมือ แล้วเราก็ยังมีงานในหน้าที่ตามบทบาทอื่นๆในชีวิต เช่น การเป็นลูก เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นเพื่อน หรือเป็นตัวของตัวเอง การจัดสรรเวลาในการทำบทบาทเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญต่อประสิทธิภาพในการทำหน้าที่อันหลากหลายของพวกเรา skill ที่ สาม Food and Exercise การบริหารสุขภาวะ สุขภาวะที่ดีเป็นสุดยอดความปรารถนาของทุกคน เป็นตัวแปรที่จะทำให้เกิดความพึงพอใจต่อชีวิตที่ทรงพลังกว่าทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียง ลาภยศ และนโยบายมหาวิทยาลัย สุขภาวะที่ดีเป็นผลมาจากร่างกายที่แข็งแรง และจิตใจที่เบิกบาน การบำรุงร่างกายและจิตใจด้วยโภชนาการที่ดี และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นเรื่องสำคัญที่ใครๆก็รู้แต่ไม่มีเวลาทำ การบริหารสุขภาวะจึงเป็นสิ่งที่ท้าทายการบริหารเวลา แต่ถ้าเราจัดลำดับความสำคัญของสุขภาวะไว้เป็นลำดับต้นๆในชีวิต เราก็จะให้เวลากับสิ่งที่จะนำไปสู่สุขภาวะที่ดี เช่น การกินอาหารให้ครบห้าหมู่ แทนการกินขนมถุง การเดินขึ้นบันไดแทนการขึ้นลิฟต์ การเล่นกีฬาแทนการเล่นโทรศัพท์ skill ที่ สี่ Digital Technology การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีดิจิทัล ช่วยรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล ออกแบบและแก้ไขการทำงาน ขับเคลื่อนและพัฒนาองค์กร และสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายนอก มหาวิทยาลัยนเรศวร ประกาศจุดยืนชัดเจนที่จะก้าวไปเป็น Digital University ชาวบัณฑิตวิทยาลัยมีต้นทุนที่ดีมาก เพราะเรามีทีมเทคโนโลยีสารสนเทศที่เข้มแข็ง เป็นที่รักของคนภายใน และที่ชื่นชมของคนภายนอก เราจึงมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้และปรับตัวให้ทันกับโลกยุคดิจิทัล ได้จากทีมงานคุณภาพ และยังได้ใช้งานผลิตผลดิจิทัลในทุกๆวันของการทำงานด้วย เรียกได้ว่าบัณฑิตวิทยาลัยไม่ตกเทรนด์ SSU มอบ สี่ skill soft เพื่อชีวิตดีๆ ของชาวบัณฑิตวิทยาลัย เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ทบทวนกันอีกครั้งค่ะ หนึ่ง การสื่อสารภาษาอังกฤษ สอง การจัดการเวลา สาม การบริหารสุขภาวะ สี่ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สวัสดีปีใหม่ค่ะ